สวัสดีครับผมกล้านะครับก็มาพบกันในวันจันทร์อังคารและก็พุธแบบนี้นะครับกับส่องไกลสตอรี่ส่องไกลแล้วก็ทีเด็ดส่องไกลนะครับเดี๋ยววันนี้วันจันทร์เราจะจัดเต็มกัน2คลิป เพราะว่า1คือเมื่อวานที่ผมติดภารกิจเลยไม่ได้พูดถึงก่อนเกมแดงเดือดนะครับระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับลิเวอร์พูลนะครับที่ไม่ได้พบกันเพราะว่าผมมีภารกิจอยู่ที่ Red War Day ถ้าเกิดใครดู True Vision ก็จะได้เห็นหน้าผมบ้างก็เมื่อวานนี้งานหนักมากนะครับแล้วก็ บรรยากาศฟุตบอลเมื่อวานที่ตลาดนัดรถไฟเนี่ยต้องบอกว่ามันคึกคักมากๆนะครับแล้วก็ มีคนมากันเยอะจริงๆครับ คือ ถ้าเกิดจะบอกว่าจริงๆแล้วฟุตบอลมันไม่ได้มีความเสื่อมคลายแต่คนยังคงสนใจอยู่ก็จะบอกแบบนี้ก็ได้แต่งั้นเนี่ยก็เฮ้ยแม่งยังไงเสียก็ถือว่าเป็น โมเมนต์ที่ดีนะครับที่เห็นคนกลับมาคึกคักกันเหมือนเดิมเหมือนที่เคยเป็นนะครับก็วันนี้เดี๋ยวพูดถึง2คลิปวันนี้นะครับจะเป็นคลิปหนึ่งคือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับแล้วก็คลิปหนึ่งเป็น ลิเวอร์พูลนะครับกับการที่ได้1แต้มเมื่อวานนี้มันมีค่าไหมมันไร้ประโยชน์อย่างไรมันเห็นจุดเด่น จุดด้อยตรงไหนเดี๋ยวคลิปนี้เป็นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวคลิปนึงจะเป็นลิเวอร์พูลครับก็1แต้มเมื่อวานก่อนนี้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับผมเองได้โอกาสดูแบบเต็มๆคือครึ่งแรกนะครับแล้วก็ครึ่งหลังดูบ้างเพราะว่าอยู่ในช่วงการเดินทางที่จะไปทำงานต่อซึ่งก็จะมีเปิดดูผ่านทาง เขาเรียกว่าอะไรอะทางแท็บเล็ตนะครับก็ได้เห็นเกมอยู่บ้างได้ฟังเสียงตลอดเวลาครับก็ ผมมอง3อย่างนะ3สิ่งที่แมนยูได้จาก1แต้มในเกมนี้เป็น3สิ่งที่เป็นข้อดี2นะครับแล้วก็เป็นข้อแย่1นะครับข้อดี2นะครับ2อย่างของที่ผมมองเห็นว่าเกมนี้แมนยูมันได้ประโยชน์มาก็คือ ผู้เล่นเกมรับนะครับ ก็คือแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่โชคร้ายอย่างหนึ่งในปีนี้คือกองหลังไม่เคยสมบูรณ์พร้อมกันสักคนเลยครับตั้งแต่เปิดฤดูกาลมาเปิดมาก็มีเจ็บอยู่1บ้างละพอเตะไปสัก 3-4 เกมเจ็บบ้างละมีการสลับสับเปลี่ยนนักเตะกองหลังได้เยอะมากๆว่าเยอะไม่ต่างกับทีมใน อังกฤษทีมอย่างนิวคาสเซิลน่ะที่แม่งเจ็บบ่อยๆพวกแก๊งบอสแมนแก๊งเบิร์นแก๊งอะไรอย่างเงี้ยฟาเบียนแชร์แม่งผัดกันเจ็บแมนยูเหมือนกันครับแม่งผัดกันเจ็บทุกคนเลยแม่งเจ็บกันแบบทุกคนจริงๆนะครับครบถ้วนหมดแล้วแม็กควายก็เคยเจ็บนะครับจอห์นนี่อีแวนส์ก็เจ็บเหมือนกันรวมถึงลิซาโดมาร์ติเนสก็เพิ่งเจ็บไปเนาะแล้วก็ยังมีราฟาเอลวารานที่เจ็บเป็นปกติเลยก็คือแบบว่าแทบจะเปลี่ยนตำแหน่งเกมรับกันจ้าละหวั่นนะครับเอา ดาโลมายืนเซนเตอร์ก็มีแล้วลูกชอก็เคยยืนแล้วนะครับแล้วก็วิงแบ็กฝั่งซ้ายฝั่งขวาปรับหมดเลยแมนยูเนี่ยไม่เคยได้ใช้กองหลังที่เป็น the best ของตัวเองสักครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยพอโอเคเสีย2ประตูไปนะครับจากจุดโทษโมซาร่าที่มันฟาวตรงไหนวะแล้วก็อีกลูกนึงเสียจาก ลูกแรกเลยที่โดนไปจากดูดิอาสเนี่ยโอเคเป็นความผิดพลาดของเกมรับแต่อย่างน้อยครับดันนักเตะ ดาวรุ่งขึ้นมาอีกหนึ่งคนหลังจากsuccess แล้วกับคอบบี้ไมนูนะครับตันใหม่คนหนึ่งก็เป็นตัว M ไอตัวเจ้า ไอ ชื่ออ่านยากมากเลยกองหลังนะครับไอเอ็มบาร่าแล้วอย่างอ่านไม่ออกนะครับอ่านยากมากเลยแต่คงพอดังขึ้นคงจะอ่านออกง่ายขึ้นนะครับคือเขาเนี่ย อาจจะมีทักษะฟุตบอลที่ยังมีขาดขาดเกินอยู่บ้างมีเข้าโฉงชางมีอะไรบ้างแต่ก็ถือว่าเป็น เลือดเนื้อเชื้อไขแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอย่างแท้จริงอ่ะมันพอมันมีความสู้อ่ะมันก็เอาหน่อยแล้วก็เป็นตัวอย่างที่ดีเพิ่มเติมให้กับบรรดาดาวรุ่งที่อยู่ใน reserve ได้โอกาสขึ้นมาก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งผู้เล่นแล้วครับที่ขึ้นมาเป็นหนึ่งในเกมรับที่พอจะมีทางเลือกมากขึ้นของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับให้มันมีเฮอะนะครับมันไม่มีทางเลือกเลยก็ให้มันมีเฮอะนะฮะ <laughs> ก็ถือว่ายังเป็นข้อดีแล้วกันที่เรามีตัวเลือกเพิ่มเติมในช่วงที่เจ็บกันหมดนะครับก็เกมรับของเทนฮากนี่ก็เหนื่อยหน่อยเพราะว่าแม่งวนเปลี่ยนเวียนไปวนเปลี่ยนเวียนไปกันเหนื่อยมากก็วันนี้ก็ได้เห็นว่าพอได้อยู่พอเล่นได้แล้วคู่แม็กกวาซะด้วยนะครับก็ พอได้อยู่แล้วกันนะครับอ่ะโอเคประมาณนี้ส่วน อีกข้อหนึ่งนะครับที่เป็นข้อดีและกันในมุมผมนะเป็นข้อดีในมุมผมก็คือว่า ตอนนี้แมนยูเนี่ยมีเกมรุกที่ ก็อาจจะไม่ได้ดีมากเพราะว่าโดนกดดันอยู่ตลอดในยามที่เป็นทีมที่ต้องตั้งรับนะครับพอกลับกันพอเป็นทีมตั้งรับดันตั้งรับซะดีอ่ะก็แปลกดีเหมือนกันก็ทำให้เห็นว่าอาวุธในการสวนกลับของแมนยูเนี่ยพอมีบ้างมีน้อยแต่ก็พอมีบ้างนะครับแล้วก็ได้เห็นการยิงอย่างสวยงามของบี้ไมนูทั้ง2ลูกเนี่ยถ้าเกิดว่ากันตามตรงคือเป็น phenomenon หรือเป็นปรากฏการณ์น่ะเพราะว่าทั้งลูกยิงไกลของบรูโน่ ฟ r นันเดสที่ฉกบอลมาจากควอนชาลาใส่เลยแล้วก็คอบบี้ไมนูแต่งเข้าขวาแล้วยิงเนี่ยโอเคมันอาจจะเกิดการซ้อมที่ซ้อมเข้มข้นอะเนาะแต่ พอเอาเข้าจริงๆเนี่ยมันก็มีจังหวะความเฮงอยู่บ้างแต่เห็นได้ว่าถ้าเกิดเป็นข้อดีคือถ้าเกิดจะให้ทีมมีผลงานที่ดีกว่านี้ได้จำเป็นจะต้องมีเกมสวนกลับที่ดีกว่านี้เยอะๆเลยก็ ถือเป็นการฝึกไปนะครับยังมีเกมใหญ่รออยู่ก็อาจจะได้เห็นทีมมาเล่นสไตล์นี้มากขึ้นกับการเป็นทีมรับแล้วก็สวนกลับยิ่ง FA ครับเดี๋ยว2เกมแล้วนะครับต้องถนอมนักเตะไว้หน่อยเจอโคเวนทรีแล้วก็เดี๋ยวเขาชิงด้วยถ้าเกิดยังหวังแชมป์ในยุคเทนฮากเนี่ยก็ต้องเล่นแบบนี้หน่อยในเกมลีกเพื่อจะเอานักเตะสดๆไปเล่นเกมใน FA ครับนะครับเป็นข้อดีแล้วกันที่เกมสวนกลับแม่งพอมีบ้างอ่ะนักเตะผู้เล่นขึ้นมาลุกน้อยแต่ก็พอมีบ้างนะครับแม้ว่าแรชฟอร์ดจะทิ้งขว้างๆจนถูกเปลี่ยนตัวออกหรือว่าที่เขาเข้ามาก็อันโตนี่อย่างเงี้ยพอหลุดเดี่ยวจริงไปก็ยิงเบาเหลือเกินอะไรอย่างนี้มันก็มีบ้างครับแต่ผมว่ามันก็เป็นข้อดีแหละที่อย่างน้อยได้รู้ว่าทีมมันควรจะเล่นแบบนี้แล้วคือเน้นการสวนกลับอาวุธเน้นๆที่มันคมๆเนี่ยควรจะใช้หน่อยแล้วก็ ออกมาเป็นในลักษณะแบบนี้ข้อสุดท้ายครับเป็นข้อที่ ไม่ดีเลยนะครับข้อที่ไม่ดีสุดๆของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ไม่ดีมาก ก็คือผู้เล่น ที่เล่นเกมรุกนะครับ ไร้ซึ่งมิติดูแล้วฟอร์กิลฟานไดนะครับหรือว่าจะเป็นคนอื่นๆที่ลงสนามมาเป็นเกมรับลิเวอร์พูลไม่มีการกลัวเด็กแมนยูสักคนเดียวเลยนะครับการาโชโอเคมีจังหวะหลุดเดี่ยวล้ำหน้าเนี่ยแต่ก็เขาไม่ได้กลัวดังนั้นเนี่ยความเป็นเกมรุกแมนยูเดิมๆที่มีอยู่ ไม่มีแล้วครับแต่เกมนี้ไม่เห็นเลยไม่คู่แข่งไม่กลัวส้นตีนที่อะไรเลยคือแบบดูชิล ไม่กลัวการเข้าทำของแมนยูเลยแต่ทั้งที่แมนยูเป็นทีมที่มีชื่อเสียงด้าน offensive ด้านเกมบุกดังนั้นเนี่ยโอ้โหเสียหายมากครับเกมบุกไม่มีอะไรราสมุสฮอยลุนก็แทบจะไม่มีส่วนเท่าไหร่แล้วก็อื่นๆใดๆก็ไม่ดีดังนั้นเนี่ยปีนี้ไม่น่าทันแล้วผมว่าปีหน้าดีกว่าถ้าเกิดอยากจะกลับมาเป็นทีมที่ยิ่งใหญ่เกรียงไกรเกมบุกต้องน่ากลัวแล้วพวกเขาต้องทำได้เหมือนอาร์เซนอลเงี้ยมีผู้เล่นเกมบุกไม่กี่ตัวไคฮาแวร์ส บูกาโยซาก้าอะไรเงี้ยเขาก็ยังทำได้จนคู่แข่งกลัวแต่นี่แมนยูไม่มีความน่ากลัวให้เกิดขึ้นกับ ทีมคู่แข่งเลยเขาไม่กลัวส้นตีนเลยดังนั้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ แย่มากนะครับแล้วก็เป็นสิ่งที่มันเลวร้ายมากจริงๆมันมีเลวร้ายมากกว่านี้นะแต่ผมขออนุญาตมองแค่นี้พออันนี้คือแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับเดี๋ยวคลิปหน้า ลิเวอร์พูลเดี๋ยวมาว่ากันว่าจะออกมาเป็นในลักษณะแบบไหนนะครับฝากไลค์ฝากแชร์เหมือนเดิมครับเดี๋ยวคลิปหน้าเป็นลิเวอร์พูลครับ